สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ช่วงนี้หน้าฝนนะครับ หญ้าก็ จะขึ้นไวนะครับแล้วก็รก บ้านใครมีปัญหาเกี่ยวกับเครื่องตัดหญ้า ปั๊มน้ำมันไม่ขึ้นนะครับ วันนี้เราจะมีวิธีตรวจเช็คนะครับแต่ก่อนอื่นเราต้อง ไขอุปกรณ์นะครับ ออกมาก่อนนะครับก็จะมี ฝาครอบนะครับ ไขออกมากันเลยนะครับฝาครอบ การตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับว่า มันมีปัญหาตรงไหนทำให้ น้ำมันมันดูดไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็ ฝาครอบคาบูนะครับ จะเป็นใช้หกเหลี่ยมนะครับรุ่นนี้ หกเหลี่ยมไขออกมาเลยครับ จะมีอยู่3ตัวนะครับอยู่ซ้ายขวาแล้วก็ ตัวบนแต่ดูก่อนนะครับว่าตัวบนไม่มี ตัวบนจะมีเป็นแบบล็อกนะครับที่ บีบเข้ามันจะล็อกมันจะออกได้นะครับมี2ตัวนะครับสำหรับ ฝาครอบคาบูนะครับแล้วก็อีกตัวก็ อยู่ในสุดนะครับตรงนี้นะครับ เนี่ยฮะข้างบนก็บีบนะครับบีบเข้าแล้วมันก็จะคลายล็อกออก อย่างนี้นะฮะ จุดแรกที่เราจะมาเช็คนะครับก็คือลูกยางตรงนี้นะครับ ที่เป็นกลมๆจะเป็นลูกยางปั๊มน้ำมันนะครับ สังเกตได้ว่ามันจะมีรอยแตกนะครับรอยแตกหรือไม่นะครับถ้ามันมีรอยแตกมันจะไม่สามารถ ปั๊มน้ำมันขึ้นได้นะครับ เนี่ยครับจะเป็นกลมๆนะครับ อันนี้คือจุดที่หนึ่งที่ต้องตรวจเช็คนะครับ แล้วก็ น็อตเบอร์8อีก2ตัวนะครับอันนี้ก็ ไขออกมาเลยนะครับ เนี่ยฮะลูกยางที่อยู่ตรงคาบูนะครับน้ำมันถ้ามันแตกนะครับมันจะใช้ไม่ได้มันจะปั๊ม น้ำมันไม่ขึ้นนะครับ แล้วทีนี้ก็ถอดออกมาเลยนะครับคาบู เนี่ยครับดูกันอีก ชัดๆนะครับว่า ลูกยางในการปั๊มน้ำมันขึ้นสู่ คาบูเครื่องตัดหญ้านะครับ ถ้ามันมีรอยแตกหรือมันมีรอยรั่วนะครับมันจะไม่มีสูญญากาศอยู่ตรงข้างในนะครับมันจะทำให้ปั๊มน้ำมันไม่ขึ้นนะครับและก็นี่ก็เป็น ลูกยางนะครับ ถ้าตรงขอบมันมีรอยขาดหรือ อาจจะเป็นเพราะว่าการใช้ระยะเวลาในการใช้นานนะครับ อาจจะมีรอยขาดรอยรั่วนะครับ ลูกยางเนี่ย ก็สามารถซื้อมาเปลี่ยนได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นการเช็คเบื้องต้นของ ระบบปั๊มน้ำมันขึ้นสู่เครื่องตัดหญ้านะครับ ท่านผู้ชมครับ ผมคิดว่าผมเจอปัญหาที่ทำให้น้ำมันไม่ขึ้นเครื่องตัดหญ้าแล้วนะครับ มันเกิดจาก ผ้าใบคาร์บูเรเตอร์ ฉีกขาดนะครับนี่ครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ จะสังเกตว่า ผ้าใบคาร์บูเรเตอร์ มันฉีกขาดนะครับ ต้องซื้อมาเปลี่ยนนะครับนี่ครับ นะครับ ตอนแรกผมนึกว่า จะเป็นกับลูกยางตัวนี้นะครับ ถ้าลูกยางตัวนี้แตกก็ปั๊มไม่ขึ้นเหมือนกันนะครับแต่ทีนี้เช็คดูแล้วว่า มันไม่แตกนะครับ ลูกยางตัวนี้ไม่แตก มันแตกที่ ผ้าใบคาร์บูเรเตอร์นะครับ อยู่ชั้นล่างของลูกยางนะครับผม นะครับ ก็ สั่งซื้อออนไลน์ครับ มาเปลี่ยนได้แล้วก็ ประกอบเข้าเครื่องตัดหญ้าของท่านก็จะใช้ได้ตาม ปกตินะครับ ผ้าใบคาร์บูเรเตอร์ราคาไม่กี่บาทครับ ดีกว่าเราจะเอาไปร้านซ่อม เราเช็คดูก่อนนะครับเช็คดูปัญหาเบื้องต้นก่อนนะครับ และอีกจุดหนึ่งครับก็เป็นหัวเทียนนะครับ อันนี้มันเป็นสายที่แบบว่ามันหมุนได้นะครับ จะสังเกตตรงขั้วนะครับขั้ว ทองแดงข้างในนะครับ ขั้วลวดที่ จะประกบเข้ากับหัวเทียนนะครับ จะต้องอยู่ในแนวเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นแผ่นรอง คาร์บูเรเตอร์ ตัวใหม่ที่ผมซื้อมาที่ร้านซ่อมนะครับ จะมีอันนี้ 40 บาทนะครับ แผ่นตัวใหม่นะครับ อันนี้เป็นสีดำๆวงกลมนะครับ ที่ผมสั่งมาใหม่นะครับแล้วจะลองเปลี่ยนดูนะครับ แล้วก็ประกอบเครื่องเข้านะครับ ครับผมสำหรับ ประกอบเข้าเรียบร้อยครับ แล้วก็เราจะมากดดูไล่น้ำมันนะครับ ตรง ลูกยางกลมๆนะครับ เราจะปั๊มน้ำมันขึ้นเครื่องครับ จะสังเกตเห็นว่าจะมีฟองอากาศขึ้น เห็นไหมครับ น้ำมันขึ้นเครื่องแล้วครับ ทีนี้ เราก็จะสตาร์ทดูนะครับว่า เครื่องตัดหญ้าเราจะสามารถทำงานได้หรือไม่นะครับ ครับหลังจากที่ไล่น้ำมัน ขึ้นเครื่องแล้วครับ ก็สตาร์ทติดแล้วครับ ตอนนี้เครื่องตัดหญ้าพร้อมใช้งานแล้วนะครับ สามารถใช้งานได้แล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับ ทุกการติดตามรับชมนะครับ เอาไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ